สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสอนเล่นเกม ตลาดแห่งเมืองลิสบอนนะครับผมใน เจ็ด นาทีอ่าซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่เราจะต้องมาเปิด stand ขายของนะครับควบคู่กับร้านอาหารนะครับ เพื่อพยายามทำเงินให้ได้มากที่สุดในตลาดแห่งนี้นั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการเล่นและวิธีการ set up ในคลิปได้เลย ในส่วนของวิธีการ set up นะครับ ก่อนอื่นก็คือเอานำการ์ดลูกลูกค้านะครับผมอ่าแบบนี้นะครับ สีต่างๆนะครับ มาวางไว้ตรงกองของมันนะครับมาก็คือกองพวกนี้อ่าซึ่งเวลาวางนะครับ ผมให้วางหงายไว้ได้เลยอ่าก็จะวางแบบนี้นะครับอ่าสีแดงก็วางไว้ในช่องสีแดงแบบนี้ได้เลยอ่าก็วางไล่ไปนะครับ จนครบทุกอันเลยนะครับ เมื่อวางครบแล้วให้เปิดออกมาในช่องของมันสองใบนะครับผมอ่าจะเห็นว่ามันมีช่องว่างๆข้างๆอยู่ อันนี้ก็คือเปิดออกมาได้เลยอ่าแบบนี้อ่าเป็นต้นอ่าต่อมานะครับผมจะมี tile ร้านอาหาร ซึ่งเป็น tile วงกลมแบบนี้นะครับ ให้นำ tile ที่เป็นรูปเบียร์อันนี้นะครับออกมา อันนี้ใช้สำหรับกรณีเล่นสี่คนนะครับ เราจะให้อันนี้แก่ผู้เล่นคนที่สี่นะครับ ถ้าเล่นไม่ถึงสี่คนจะไม่ใช้โทเค็นอันนี้นะครับอ่าจากนั้น tile ที่เหลือนะครับผมนำมาคว่ำให้เป็นด้านสีเทา แล้ววางไว้บนกระดานนะครับ ตรงจุดที่มีสีเทาดำๆตรงกลางแบบนี้นะครับ ก็จะวางไว้แบบนี้ทุกอันนะครับผมอ่ะเราก็ต้องหยิบออกมาทุกอันเลยนะครับผมอ่ะอันนี้สมมติ หยิบมาตัวอย่างแค่นี้ก่อน ต่อมานะครับผมมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ให้เราทำการสุ่มทายพื้นที่ออกมาอีกสามทาย มาวางไว้เป็นทายร้านค้าสำหรับหยิบเพิ่มตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ set up ของตัวกระดานนะครับผม ต่อมานะครับผมในส่วนของผู้เล่นผู้เล่นแต่ละคนให้เลือกสีอ่าอันนี้ไปคนละหนึ่งสีนะครับ ด้านหลังกำแพงนะครับผมจะมี action ในเกมนี้บอกอยู่นะครับ ว่าในเกมนี้สามารถเล่น action อะไรได้บ้างนะครับ จากนั้นให้หยิบโทเค็นรูปบ้านอ่าพวกนี้นะครับอ่าสีของตัวเองให้ตรงนะครับ จากนั้นได้เงินคนละหนึ่งเหรียญอ่าสุดท้ายก็คือทายพื้นที่วัตถุดิบสินค้านะครับ พวกนี้จะได้ทั้งหมดคนละสามทายนะครับ อันนี้คือวิธีการ set up ของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ ต่อมานะครับผมก็คือวิธีการเล่นนะครับหนึ่ง turn ของเราสามารถเลือกทำได้หนึ่ง action นะครับจากทั้งหมดสี่ action ด้วยกัน โดยเป้าหมายของเกมนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรามีเงินเยอะที่สุดตอนจบเกมนั่นเองนะครับ มาดู action แต่ละ action กันเลย action ที่หนึ่งนะครับก็คือวาง tile สี่เหลี่ยมหรือว่าเป็น tile stand อาหารนะครับ ลงในช่องว่างนะครับผมช่องไหนก็ได้ หรือเป็นช่องที่มีแผ่นวงกลมสีเทาแบบนี้ก็วางได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดหากเราวางลงช่องที่มีแผ่นวงกลมสีเทา หรือว่าแผ่นร้านอาหาร เราจะได้แผ่นนี้มาอยู่กับตัวเองนั่นเองนะครับผม หลังจากวางเสร็จแล้วนะครับผมเราจะได้เงินนะครับผมขึ้นอยู่กับลูกค้าของเรา ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการคิดเงินตอนหลังนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องจ่ายเงินในการตั้ง stand อาหารอันนี้ ซึ่งจะจ่ายเงินเท่าไหร่ให้เราดูจำนวน stand ทั้งหมดที่อยู่ไม่แนวนอนก็คือแนวตั้ง แล้วเลือกจำนวนที่มากที่สุดนะครับผม ซึ่งนับตัวมันเองด้วยอ่าอย่างเช่นสมมติผมลงตรงนี้อ่าแนวนอนก็คือตรงนี้นะครับ มี หนึ่ง สอง มี สอง ล้าน ถ้าแนวตั้งมี หนึ่ง สอง สาม มี สาม ล้าน เท่ากับว่าต้องจ่าย สาม เหรียญในการสร้างนะครับ ถ้าไม่มีเงินจ่ายจะไม่สามารถลงได้นะครับผม อ่าต่อมา action ที่สองครับผมก็คือเรียกลูกค้านะครับ ให้เราเลือกลูกค้าที่อยู่ด้าน ซ้ายมือของเรานะครับ มาวางยังช่อง อ่าที่เป็นช่องสีส้มๆตรงนี้นะครับผม แบบนี้ ซึ่งลูกค้าแต่ละคนจะมีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับ เงื่อนไขในการหยิบลูกค้าครับผมบอกว่าเราจะต้องมีจำนวน stand นะครับ เท่ากันหรือมากกว่าจำนวนลูกค้าที่จะหยิบได้ อย่างเช่น แนวนอนแนวนี้มี stand อาหารแค่ร้านเดียว ฉะนั้นจะหยิบได้แค่ลูกค้าที่มาคนเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถหยิบลูกค้าที่มาสี่คนแบบนี้ได้นะครับ ก็ต้องหยิบลูกค้า คนเดียว มาวางแทนแบบนี้เป็นต้น นะครับ ซึ่งเมื่อลูกค้า มาแล้วเราก็จะได้เงินนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับผมกับ action ที่หนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในส่วนนี้อีกทีหนึ่งว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ action ที่สามครับผมก็คือนำ tile ร้านอาหารที่เป็นวงกลมเอามาวางไว้ในช่องว่างตรงไหนก็ได้ เช่นเดียวกันหากที่ที่มันเอาไปวางมีแผ่นวงกลมสีเทาวางอยู่ เราสามารถเอาแผ่นวงกลมสีเทานั้นมาไว้กับตัวเองได้นะครับ หลังจากวางเสร็จแล้วเราจะได้เงินทันทีหนึ่งบาทเลยนะครับ action สุดท้ายก็คือหยิบหนึ่งบาทเราผ่านรอบนะครับผม ในหนึ่ง turn ของเราก็เลือกเอาหนึ่งอย่างนะครับ มีเงื่อนไขพิเศษครับผมบอกว่าถ้าเราเลือก action ที่สี่หรือว่า action หยิบเงิน ติดกันครบทั้งวงนะครับ ก็คือผู้เล่นทุกคนใช้ action นี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ติดกัน เท่ากับเกมจะตัดจบที่รอบนั้นทันทีเลยนะครับ ฉะนั้นอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการ ได้เงินกันนะครับ วิธีการได้เงินแบบที่หนึ่งก็คือ เราลงลูกค้าที่ตรงกับตามความต้องการ มานะครับผมอย่างเช่นตรงจุดนี้ อันดับแรกนะครับผมอันนี้ลูกค้าต้องการน่องไก่และเราก็มีสแตนไก่อยู่แบบนี้นะครับ เขาบอกว่าเราจะได้เงินหนึ่งบาท บวกกับจำนวนร้านอาหารแผ่นวงกลมนะครับที่เป็นร้านเดียวกัน กับสแตนอันนี้ อย่างเช่นอันนี้เป็นสแตนขายไก่ เราก็ต้องการร้านอาหารที่ใช้ไก่นะครับผมแบบนี้มาอยู่ข้างๆถ้าเป็นแบบนี้ก็คือหนึ่งแต้มบวกอีกหนึ่งแต้มรวมเป็นสองแต้มนะครับจากนั้นเอาไปคูณกับจำนวนลูกค้าครับว่ามากี่คนอย่างนี้มาคนเดียวคือคูณหนึ่งก็จะเป็นสองคูณหนึ่งก็คือจะได้สองบาทนะแต่ถ้าลูกค้าตรงนี้มีอ่าอย่างเช่นตรงนี้สองคน ก็จะได้ไก่จากสแตนหนึ่ง หนึ่งแต้มจากร้านอาหารหนึ่งแต้มเป็นสองคูณกับจำนวนลูกค้าอีกสองก็คือเป็นสี่ก็จะได้เงินสี่บาทนั่นเองนะครับ อ่า วิธีคิดเงินแบบที่สองครับผมก็คือ เมื่อมีลูกค้าอยู่แล้วแล้วเราลง ร้านอาหารเพิ่ม นะครับ ลงร้านอาหารเพิ่มปุ๊บเราก็จะคิด แค่ร้านอาหารของเราอย่างเดียวก็จะคิดร้านอาหารอันใหม่ก็คือ หนึ่งแต้มบวกหนึ่งแล้วก็คูณจำนวนลูกค้านะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเอาลูกค้ามาลงเนี่ยมันจะคิดคะแนนร้านทุกร้านที่อยู่ในแนวนั้นเลยนะครับอย่างเช่นอ่าอันนี้ผมลงอันนี้มาใช่ไหมมันก็จะคิดคะแนนร้านนี้ร้านนี้แล้วถ้ามีร้านอื่นอีกก็จะคิดหมดเลยนะครับอ่าหรือถ้าเราวางลูกค้าในแนวตั้ง อ่า ก็จะคิดคะแนนกับร้านทุกร้านเลยนะครับที่ตรงกับความต้องการของลูกค้านั่นเอง อ่า ในส่วนของวิธีการจบเกมนะครับผมผู้เล่นก็จะผลัดกันเล่นสี่ action นี้กันไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง ตรงกับเงื่อนไขการจบเกมด้วยกันสามข้อด้วยกันหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ทุกคนเล่น action หยิบเงินหนึ่งบาทหมดเลยนะครับอย่างที่สองครับผมก็คือมุมนี้ครับผมจะบอกอยู่ เหลือช่องว่างลูกค้าแค่สี่ช่องเมื่อไหร่นะครับ อ่าก็จะจบเกมอ่า สุดท้ายก็คือช่องว่างบนตลาดของเรานะครับผมอ่าเหลือ เท่ากับสี่ช่องพอดีนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงจบเกมผู้เล่นทุกคนก็จะมี action ให้เล่นอีกคนละหนึ่ง action นะครับแล้วก็จะตัดจบเกมทันที สุดท้ายนะครับผมหลังจากที่เรา ลง โทเค็นพวกนี้แล้วนะครับ อย่าลืมที่จะเอาบ้านของเราเอาไปวางไว้ด้วย เพื่อบอกว่า แผ่น tile นั้นเป็นของใครนะครับ จากนั้นเมื่อจบรอบก็คือเราจะได้จั่วแผ่นนี้เพิ่มจากในกระดานที่โชว์อยู่ตรงนี้ สาม อันนะครับก็เลือกเอา หนึ่ง แผ่นไปแทนที่ เราจะมี stand อยู่กับตัว สาม อันเสมอนั่นเองนะครับ ทีนี้มีกฎพิเศษครับผมบอกว่าถ้าเกิด สาม อันที่อยู่หน้าเราเหมือนกันหมดเลยทั้ง สาม อัน เราสามารถโละทิ้งหมดเลยและจั่วใหม่จากในถุงได้นะครับ เช่นเดียวกันกับตลาดที่หงายอยู่ตรงนี้นะครับ สาม อันนี้ ถ้า สาม อันนี้เหมือนกันหมดเลยทั้ง สาม อัน เราสามารถโละทิ้งทั้ง สาม อัน แล้วก็คือเปิดใหม่ได้ ครับ หลังจากจบเกมนะครับผมเราก็จะมาคิดเงินกัน คนที่มี เงินเยอะที่สุดนะครับผม ก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นของเกมตลาดแห่งเมืองลิสบอนนะครับผมอ่าบอกเลยเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่เล่นได้ไม่ยากนะครับผมแถมเวลาในการเล่นก็คืออ่าไม่นานมากด้วยนะครับผมอ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบเกมแนวแบบว่า ได้วางแผนได้ นำเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรแบบนี้แนะนำให้มาลองเล่นเกมนี้ดูนะครับผมอ่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถมาลองเล่นได้ที่ร้าน Box and Brew นะครับอ่าหรือว่าจะสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ Shopee ได้ description ได้เลยอ่าสำหรับเกมหน้าผมจะมารีวิวเกม จะมาสอนเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ